ช่วงโควิดและเศรษฐกิจแบบนี้ หลายสถานประกอบการไม่สามารถให้บริการได้ หลายธุรกิจต้องปิดตัวลง จะดีกว่าไหม ถ้ามีธุรกิจที่สามารถดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่อง ยอดขายเติบโต เรามีคำตอบให้คุณค่ะ
บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ฮอตฮิตนะคะของกัญชากัญชง เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจที่จะเติบโตในช่วงนี้เนี่ยก็คงไม่พ้นเรื่องของกัญชา ต้องบอกว่าสรรพคุณของกัญชาเนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึงสาร CBD หรือ THC เลย เราจะพูดถึงการใช้ตำรับยาของสมุนไพรไทยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยเราก็ปลดล็อกมาแล้วนะคะเป็น 16 ตำรับสมุนไพรไทยนะคะสำหรับยาตัวนี้เนี่ยที่จะให้แพทย์แผนไทยนะคะในการจ่ายยาให้กับคนไข้ ซึ่งอยู่ในบัญชียาหลักแล้ว ในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะคะ ดิฉันเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของคลินิกเนาะต้องบอกว่าไม่มีคนไข้มาเลย ไม่มีรายได้จากการเปิดคลินิกเลย แต่วันนี้เนี่ยพอเราตัดสินใจนะคะมาเรื่องของ wellness เรื่องของกัญชาทางการแพทย์ ใช้เรื่องของการจ่ายยา สมัยเนี้ยมีการเรียกกฎหมายใหม่ออกมา เรื่องการจ่ายยาในแบบของออนไลน์ได้ตรวจคนไข้แบบออนไลน์ได้ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ลองเข้ามาศึกษาเรื่องของการเปลี่ยนโรงแรมเป็น wellness เป็นสถานที่ที่จะดูแลคนไข้ แล้วก็เราจะมีเทคนิคต่างๆ มากมาย ทั้งเรื่องของการดูแลคนไข้ เรื่องของการจ่ายยา แล้วก็เรื่องของการให้ความรู้ต่างๆค่ะ
ท่านสามารถเปลี่ยนคลินิกหรือสถานบริการของท่าน มาเป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์ หรือเพิ่มคลินิกกัญชาทางการแพทย์ ต่อยอดเข้ากับธุรกิจปัจจุบันของท่านได้ ด้วยหลักสูตรผู้นำผู้ประกอบการ Healthcare เปลี่ยนโรงแรม Wellness คลินิกเป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์ หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการ ท่านจะได้พบกับผู้เชี่ยวชาญที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนสถานประกอบการ เป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์ และกลยุทธ์ในการทำการตลาด และขยายสาขา สนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดตามด้านล่างนี้นะคะ มาร่วมกันเป็นผู้ประกอบการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ สร้างธุรกิจ สร้างชาติไปด้วยกันนะคะ